สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาว Supawan Deerod นะคะเอ่อเลขนิสิตสาวตัวท้ายสามสองหนึ่งค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ในโครงการกว่าจะมาเป็นค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ ชื่อโซเฟียนะคะกฤษณะทองหวาน ตอนนี้เรียนอยู่คณะมนุษยศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษนะคะ ปีที่สองแล้วก็ตอนนี้ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะ เป็น Content Editor แล้วก็ Content Creator ด้วยค่ะ
อืมทำไมถึงมาทำงานสายนี้คะ
เพราะว่าส่วนตัวทำเป็น Content Creator ตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ก็เลยมีความชอบทางด้านสายนี้อยู่แล้วด้วย
การที่ได้มาทำอาชีพในสายงานนี้นี่มีใครเป็น role model ไหมคะ
ก็ตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มทำก็คือตอนประถมต้นนะคะก็คือพี่นัทสะบัดแปรง
อื
ใช่ก็เลยตอนนั้นเริ่มทำ
ม
YouTube ก่อนแล้วหลังจากนั้นเริ่มเปลี่ยนมาเป็น Content Creator ในแอป TikTok นะคะ
โอ้ ตอนนี้ทำมากี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ทำมาจริงจังๆก็ประมาณสามปีแล้วแต่ว่าเพิ่งมาจริงจังข้อตอนปีปีนี้แล้วก็ปีที่แล้วก็ประมาณปีครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตั้งแต่ทำมามีอุปสรรคอะไรไหมคะ
ใช่ ก็มีอุปสรรคมากเลยเพราะว่าเราทำงานด้วยตัวเองทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นถ่ายคลิปเองตัดคลิปเองแล้วก็ต้อง work in time มันต้องลงให้ตรงเวลากำหนดต้องดูอัลกอริทึมต้องดูแนว marketing ว่าลูกค้าชอบแบบไหนอะไรเงี้ยมันหลายอย่างมากก็มีความท้าทายอยู่แต่ว่า ทำได้เพราะว่าเราก็ต้องสู้เพราะเราชอบไง
อืม มีแบบทักษะที่คิดว่าสำคัญไหมในสายงานนี้
ทักษะที่คิดว่าสำคัญในสายงานนี้คิดว่าเป็นทักษะการพูดและการทักษะการสื่อสารเราเนี่ยต้อง communicate กับผู้คนอยู่ตลอดต้องรู้ว่าเราอยากอยากสื่ออะไรไปให้คนดูแล้วอยากเราต้องรู้ด้วยว่าคนดูเนี่ยเขาอยากทราบอะไรซึ่งมองว่าทักษะการสื่อสารเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญมากทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตด้วย
ตั้งแต่ทำมาเนี่ยรู้สึกว่าส่วนไหนสนุกที่สุดเหรอคะ
ส่วนที่สนุกที่สุดก็คือการถ่ายคลิปการได้พูดแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็คือการตัดเพราะมันนานแล้วก็แบบหาฮุกยากอะไรเงี้ย
อา เออเข้าใจ แบบแนะนำในฐานะคนที่ทำมาสามปีแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเราแบบเพิ่งเริ่มทำเลยมีคำแนะนำอะไรไหมคะ
ก็แนะนำให้เริ่มเลยเพราะว่าทุกคนอ่ะ อาชีพเนี้ยมันจะเริ่มจากความรู้สึกว่าอยากทำแต่ว่ากลัวคือไม่ต้องกลัวว่าแบบคนอื่นจะมองยังไงตอนแรกก็มีคนมองนะคนมองเยอะมากกังวลเหมือนกันแต่ว่าพอเริ่มทำไปเรื่อยๆอ่ะ มันมาสังเกตว่าเขามองแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็หายไปแบบเขาไม่ได้สนใจแล้วก็เก็บมาคิดขนาดนั้นเราสนใจแค่ว่ายอด engage ว่าแบบคนชอบแนวไหนมากกว่าเราไม่ต้องไปสนใจว่าแบบเฮ้ยคนอื่นจะมองยังไงที่เราทำอาชีพนี้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจว่าแบบ คอมเมนต์เชิงลบเวลาเรามีดราม่าอะไรอะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปคิดมากอะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดอยู่แล้วใช่อยากเป็นกำลังใจให้แบบถ้าอยากลองก็ให้เริ่มเลยไม่ต้องกลัว
เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยต้องขอบคุณที่สละเวลามาให้สัมภาษณ์กันนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะ